อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox เองเนาะกันอย่างใน map ใหม่นะคะที่มีชื่อว่า Mountfall นั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ
ฮะ ไอ้
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็คือมาประเดิมกันใน map ใหม่ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาได้ทำการบอกเอาไว้นะ ว่าจะเป็นแนวเกมระบบ พี วี พี และ พี วี อี ซึ่งมันเป็น map ใหม่ที่คนเล่นค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองเล่นเลยเนาะว่า map เขาจะเป็นอย่างไรแล้วมันจะสนุกไหม ดูจากลักษณะจากภาพแล้วน่าจะเป็น map ที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะคะ กราฟิกเราปรับปกติแล้วนะคะ ทุกคนเอามาเดี๋ยวมาลองเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า กระตุกอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่มีการตั้งค่าให้ปรับกราฟิกด้วย โอเคไหนดูซิระบบ map เขามันจะเป็นแนวยังไงกันแน่ฮะ มาลองดูกันปุ่มก่อน อันนี้จะมีเป็นในส่วนของหน้าตาของตัวละครต่างๆ กดคุยกับคนนี้ได้ปะเหมือนจะกดคุยได้แฮะ ฉันทำการสร้าง dummy เอาไว้ตรงนี้นะ คุ้นมากเลยไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันในส่วนของปุ่มในตรงทางด้านหน้าตัวเกม เขาได้ทำการบอกเอาไว้อยู่นะคะว่าปุ่มของเขานั้นมีอะไรยังไงกันบ้าง ในส่วนของปุ่มวิ่งกันก่อน ปุ่มวิ่งอ่ะคือกด W สองครั้งหรือว่า W สองครั้ง จะเป็นการวิ่ง Shift ก็คือเป็นแบบว่าหน้าตาแบบนี้นะ Shift Lock ตัว Q เป็นการ dash ส่วนตัว F เป็นการ deflect นะคะ น่าจะเป็นการสะท้อนเหรอ อันนี้ไม่มั่นใจนะ ส่วนตัว Q ตามด้วย M สองนะคะ Q ตามด้วย mouse สอง หรือว่า right mouse เนี่ยจะเป็นการ cancel การ dash mouse right right mouse ก็คือคลิกขวาใช่ไหมเดี๋ยวเราดูซิคือยังไง อ๋อ หยุดกระทันหัน กด Q อ่ะ Q แล้วก็คลิกขวานะคะ เดี๋ยวนึง เอาใหม่เอาใหม่ กดพร้อมกันนะมันจะเป็นการหยุด dash กระทันหัน ส่วนการกดปุ่ม middle mouse เมาส์ตรงกลางนี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราดูซิ เมาส์สาม middle mouse เอาเมาส์สอง right mouse จะเป็นอัน execute อันนี้อาจจะต้องไปลองกับศัตรูนะคะ อันนี้ไม่ชัวร์ว่าคือปุ่มอะไร ตัว R เป็น heavy หรือว่าจะเป็นต่อยหนัก อันนี้ไม่มั่นใจ ตัว R jump คืออะไร โอ้ ปีนป่ายเหรอ อันนี้คือสามารถกด space bar ได้เลย โอเค กด space bar เอาไว้เพื่อทำการปีนป่ายได้ ตัว G เป็นการ use คือ โห เหมือนจะเป็นการ heal ป่ะทุกคน มันมีเอฟเฟกต์ด้วยอะเฮ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ อือหือ แบบมันกระตุกอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราลองดูกันว่าแบบเขาจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างไรนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เป็นโน้ตนะคะทุกคน กด space in the air while near a wall to climb it อันนี้ก็คือเราทำการให้ดูแล้วก็คือการปีนป่าย เดี๋ยวปีนป่ายให้ดู ชึบ นี่เป็นไงโคตรเท่ ยังไงต่อ โอเค ได้แล้วสำเร็จ ปีนอีก มา อันนี้ก็ปีน เอาใหม่เอาใหม่ต้องกด Q dash ไปด้วยพร้อมกันนะคะ โอเคได้ โอ้ชิวๆเลยพอปีนป่ายได้ ข้างบนนี้เราต้องไปไหนกันต่อ ออกมาข้างนอกเหรอ อ่ะลงมา ดูซิข้างล่างนี้มีอะไรคะ เราลองมาเล่นแบบนี้กันดูนะคะทุกคนเหมือนจะเป็นแนวแบบต่อสู้ พี วี พี ซึ่งน่าสนใจมาก โอ้โห แบบเขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นไปที่สูงดูสิคะทุกคน ไปหาดูดิว่าเราต้องไปที่ไหนต่อ อ่ะปีนปีนปีน ปีนไป ปีน โอเค ได้อยู่ ปีนแบบรัวๆอุ้ยอีกนิดเดียวถึงแล้ว อ่า อุ้ยเหมือนจะต้องไปฝั่งนู้นนะเนี่ย ยังไงสิ อุ้ยไม่ถึงว่ะ โอ้โห เลือดลดด้วย เรียบร้อยค่ะ เราถึงที่หมายแล้ว มีปุ่มอะไรอีก ปุ่มตัว M ก็ไม่มีอะไรนะ เรากำลังจะออกจากเกาะนี้ไปได้แล้วค่ะทุกคน อันนี้คือนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะหาทางออกเจอข้างล่างนี้อะชุบ นี่ไง เราเจอเรือแล้ว น่าจะออกไปได้แล้วแหละ มีเรืออยู่ลำหนึ่ง มาลองดู นี่คือเรือของเรานะคะไปลองออกไปเลยดีกว่า ชึบ ต้อง อ๋อ กดที่เรือเหรอ This is the boat นะคะที่ทำอาคาริเนี่ยทำการทิ้งเอาไว้ให้เราตามที่เขาบอกเอาไว้นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเรือออกไปเลยละกัน เราจะไม่มีทางได้กลับมาอีกอย่างนั้นเหรอ โอเค เรามาถึงแล้ว อันนี้คือไหนดูซิ Hey whoever finds this note ใครที่เจอในส่วนของโน้ตตัวนี้เนี่ย and feel so แล้วก็รู้สึกว่าหลงทางมากๆ ให้เราเนี่ยทำการเดินตรงไปนะคะไปที่ Frostguard stay safe out here จะอยู่ที่นั่นแล้วจะปลอดภัย อันนี้ตามคำพูดแล้วน่าจะแปลถูกอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าคือเขาบอกให้เฮดมุ่งไปข้างหน้า ก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูแล้วกันว่าข้างหน้าเป็นยังไงนะ โอเค ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรที่ดูแบบเรื่องพิลั่นนะคะ ไม่มีอะไรแปลกๆอยู่นะตอนนี้ เฮ้ยเกาะสวยอยู่นะ ปีน โอเค นักปีนป่ายในตำนานมาแล้วครับผม ปีน โอเค ในนี้มีถ้ำเหรอ ลองดูสิ ว้าว เฮ้ยในนี้มีถ้ำจริง เฮ้ย อะไรน่ะ เรามีหมัดไม้อันนึงนะคะทุกคน มีอะไรป้าแปลกๆ กดไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมถือหมัดไว้ตลอดเวลาดีกว่า อย่าบอกนะน้ำยาฮิวหมด Oh my gosh มีหมดด้วย โอเค ลง โอเค ค่อยๆลง ค่อยๆลง มีเชือกไต่ให้อยู่นะคะ ตกลงไปทีนี่คือแบบแทบตุย แถมมีคนเจอ เอ็น พี ซี แล้วคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ นี่มี เอ็น พี ซี คนนี้อยู่คนหนึ่งหวัดดีจ้า ใครเอ่ย มานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ย ใครเนี่ย กดคุยได้ใช่ไหมหวัดดี Lance Hey ฉัน I was supposed to deliver some supplies to the town on upper plains อยู่ดีก็ได้ quest I owe you one friend ขอบใจนะ คือเพื่อนให้เราไปส่งของนะคะทุกคนที่อยู่ตรงทางด้านบน มี drop me a mount ให้เราไปจุดสูงสุดมันจะมีคนเหรอ อันนี้ไม่มั่นใจแฮะ แต่ว่า upper plains น่าจะอยู่ตรงแถวๆข้างบนมั้ง แต่อันนี้คือเราเจอสะพานแล้วค่ะ น่าจะเจอหมู่บ้านคนแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองดูกัน เราเจอแล้วนะคะทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าใช่ที่นี่หรือเปล่านะ ที่เรารับ quest มาจากคนเมื่อกี้ เหมือนจะเป็นออกแนวหมู่บ้านหรอ ใช่ไหม มีสะพานแบบเยอะจัด ข้างล่างก็มี โอ้ map เขามันเป็นแนว พี วี พี พี วี อี นะคะ ซึ่งน่าจะมี quest ให้เราทำเรื่อยๆด้วย ตัว G เนี่ยมันต้องไปหาน้ำยาฮิวมาเลอะด้วยนะเนี่ย เพราะว่าน้ำยาฮิวเราหมดแล้ว มา อุ๊ย Frostguard นี่ไง ตรงสถานที่นี้เนี่ยเองที่เขาบอกว่าปลอดภัย ไหนดูซิมีอะไรให้ซื้อมั่ง อันนี้ตัว E ตรงนี้น่าจะมีอาวุธคล้ายๆกับหอกให้เราซื้อ อันนี้ก็ได้เหรอ กดคุยได้ปะ Merchant เฮ้ยหวัดดี เราเรากดซื้อได้เลยปะกด E ซื้อไม่ได้ ต้องอันนี้เอาเองโหชุดนี้โคตรเท่เลยสีแดง มีชุดเสื้อผ้าให้เราซื้อนะคะ อันนี้กดเข้าไปไม่ได้ด้วย โอเค ไหนดูซิตรงนี้คืออะไร เป็นการพักผ่อน โอ้อารมณ์คล้ายๆกับไอ้นี่ป่ะคะทุกคน อารมณ์แบบ set spawn เป็นเผ่าเอลฟ์คิวศูนย์มีค่าเลือด ค่า weapon ก็คือ fist หรือหมัดนั่นเอง Incantation ยังไม่มี ชุดเกราะก็ยังไม่มีนะคะ เป็น percent โอเค เดี๋ยวออกก่อน โอเค มีอะไรให้เราทำเยอะจริง อันนี้ก็ต้องซื้อด้วยอะไปเอาเงินมาจากไหนครับเนี่ย มันเหมือนจะมีค่าเงินนะคะคุยคนนี้ดู Innkeeper อ่าอ๋อ อ๋อ อันนี้ก็แสดงว่าเป็นการดูค่า stat สินะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นที่ set spawn point ออดอนเยี่ยมมาก enjoy นะสำหรับการพักผ่อนในครั้งนี้ เฮ้ย มันเจ๋งอยู่นะทุกคนมันไปเล่นไปนะเนี่ย map มันแนวแบบต่อสู้ PVP แล้วก็ PVE นะคะ แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะเลย ส่วนคนนี้คือใครเอ่ย gate การผู้รักษาเฝ้าประตูหวัดดี Can you open the gate เปิดประตูได้ไหมต้องมีค่า ห้าสิบ เซฟฟรี Disappointment เอาไม่มีค่าเซฟฟรีนะคะ ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนด้วย ประตู gate มันมีเปิดประตู gate ด้านบนด้วยอะทุกคน เฮ้ย อลังการอยู่นะ โอ้สีฟ้าๆคือเหล่าผู้คนจริงๆด้วยนี่ไง เจอแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นคนจริงๆนะเนี่ยคนจริงๆแบบจริงๆจังๆ แล้วเมื่อกี้คือแบบมีเสียงอะไรก็ไม่รู้อะเราลองลงไปไหมโอเค ลองลงไปข้างล่างดูนะคะ เพราะว่า map เขาจะเป็นแนว PVP PVE นะคะทุกคน คือฟาร์มต่อสู้กับผู้เล่นจริงๆ หรือว่าฟาร์มกับพวก monster จริงๆ ซึ่งเรายังไม่เห็นปัจจัยในเกมก็คือพวกแบบ monster เลยอะยังไม่เจอเลยอะเดี๋ยวไปลองดูข้างล่างมาในถ้ำเนี่ยมีแน่ๆเลย ลองดูซิอุ้ยข้างล่างมีด้วยเหรอโคตรเท่ อันนี้คืออะไรอะหวัดดี Vincent's brother นะคะ พี่ชายวินเซนต์ให้ยินดีต้อนรับสู่ My Diner นะคะ เป็นเหมือนร้านอาหารใช่ไหม อันนี้ก็คือต้องใช้ค่าเงินเหมือนกันอีก ส่วนใหญ่ต้องไปหาค่าเงินเซฟรีมานะคะ อันนี้ เอ่อ you got any monster parts ชิ้นส่วนของ monster หรือว่าชิ้นส่วนของสัตว์ประหลาดไหมอืมฉันยังไม่มีเลยค่ะ เอาจริงอะยังไม่มีเลยสักอันหนึ่งนะคะ ต้องไปตี monster จริงๆด้วย อ่า อันนี้คือทำอะไรเอ่ย I hear you can give me a prosthetic arm เป็นแขนเนาะ โอ้โห โอเค ต้องไปหาศัตรูมาตีตัวหนึ่งอะก่อนจบคลิปอะอยากจะตี monster ให้ทุกคนได้ดูจังเลย เมื่อกี้เจอผู้เล่นจริงๆแล้วนะคะ แต่ว่ายังยังขาดการเจอ monster อยู่
Meanwhile.
โอเคนะคะ หลังจากที่แบบว่าเราได้เอา quest เนี่ยไปส่งเนาะ ก็คือเราเอาเงินเนี่ยมาซื้อเป็นอาวุธนะคะ ตรงนี้ซื้อเป็นหอกนะคะในราคา ยี่สิบห้า เหรียญสีเทานะ เออ ก็ราคาถูกดี ส่วนอันนี้ก็คือเราซื้อเสื้อมาเป็นสีแดงนะคะ ตามธีมช่องเราเลย แล้วก็เราเนี่ยก็ได้เจอนะคะ หลายๆคนเนี่ยพาไปสำรวจตัวที่ monster อยู่ แล้วเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูก่อนจะจบคลิปกันนะคะว่า monster ระบบ PVE ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ไหน เอาจริงคือเราเลยมาแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูอีกรอบนึงละกัน นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบชุดของเราที่เราแต่งตัวไปนะคะ บอกเลยว่าโคตรเท่ โอเค ก็ออกจากตรงที่จุดเกิดที่เราได้ทำการ set spawn เอาไว้นะคะ แล้วก็ออกมาจากตรงนี้เลยค่ะ ออกมาจากตรงนี้ข้ามสะพานมา มันจะมีเป็นอารมณ์คล้ายๆกับแบบว่าช่องลงไปยังข้างล่างสุดนะคะ มันจะมี monster เนี่ยอยู่ เออ เดี๋ยวเราถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ใช่ อยู่ตรงนี้นี่แหละมา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่อยๆกระดึบลงไป อุ๊ย มา ตรงนี้แหละมันจะมี monster นะคะ เมื่อกี้คนพามากันอยู่ข้างๆมาตี monster กันเยอะอยู่นะ โอ้ย สวยแล้ว โอ้ no oh shit ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีตัว R ตีหนัก นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ เออ ตัว F หลบได้ โอ้โห นี่ skill อื้อหือ เราหลบก่อน ทุกคนหน้าตา monster มันก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเว้ย อย่า อย่า โอ้โห เออ เออ อ้าว นี่ค่ะนี่คือหน้าตาของ monster นะทุกคนที่อยู่ตรงทางด้านล่าง บอกเลยนะว่าถ้าฆ่ามันแล้วมันจะมีในส่วนของการที่นำเนื้อ หรือว่าชิ้นส่วนของเอ่อ monster ถ้าทุกคนจำกันได้ที่อยู่ในถ้ำนะคะ เอาชิ้นส่วนตรงนั้นเนี่ยมาทำการขายก็น่าจะได้เป็นการฟาร์มเงินอยู่ เรายังไม่ค่อยชินกับปุ่มระบบเท่าไหร่ เดี๋ยวเอามาอีกรอบนึงไปตีใหม่อีกรอบนึงนะคะหน้าตา monster มันก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ ดู เว้ย โอ้โห มันมาอีกแล้ว อุ้ย นี่ ตัวเดียวเหรอ ตัว F นี่ เออ เออ อย่า มาสกิดตัว R หลบ หลีก อือหือ หลบ ได้ของมาด้วย ตัว F นี่ไง ป้องกันได้ ตัว F ป้องกัน อืม อู้ ตบทำไมตาย ยากจัง ตัวนี้ ตายไปสแก อย่า เออ หูไม่ไหวแล้วว่ะ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วได้ของมาเขาเอาของไปขายก่อน นี่ค่ะหน้าตา monster แล้วเหมือนข้างล่างเนี่ยจะมีถ้ำอีกนะคะทุกคน ขึ้นไปแป๊บ นี่ไง คนนี้นะต้องมาคุยกับคนนี้นี่นี่คนนี้คนนี้ค่ะ เรมี่ อ่า แล้วก็ฉันมีชิ้นส่วนของสัตว์ประหลาดอยู่ เอาไปเลย อ้าว I don't see anything หรือว่าเราต้องถือก่อน อ่ะ ได้ปะ นี่ไง อ๋อ โอเค เรียบร้อย โอ้โห ได้เงินมาเยอะอยู่นะคะทุกคน ต้องถือชิ้นส่วนก่อน ต้องกดคุยแล้วก็ถือชิ้นส่วนนะคะ เพื่อเป็นการส่งของอะไรแบบนี้ โอเค จังหวะนี้คือเราอยากจะบอกนะคะว่าเรารู้สึกรวย รวยมากๆ เพราะว่าตอนนี้เรามีเงิน แปดสิบเก้า จริงๆ คือฟาร์มมอนเราได้เงินเยอะมากนะคะ แถมเหมือนเราจะสามารถเปิดประตูไปในอาณาจักรได้ใช่ไหม ก่อนหน้านี้ทุกคนจำกันได้ โอ้โห ไหนๆก็ฟาร์มมันเยอะขนาดนี้แล้ว มาลองดูกันนะคะว่าในอาณาจักรจะมีอะไร ขอก่อนเลย ปีนขึ้นอะชืบโอเค เดี๋ยวขอรอมาเปิด ประตูอาณาจักรหน่อยสิ ได้ยังอ่ะ กด ไหนถ้าจะไม่ผิดต้องมาคุยกับคนนี้ Can you open the gate ได้ด้วย โอ้ ว้าว God's Eye A freezing wasteland เขาเปิดประตูให้แล้วทุกคน ในราคา ห้าสิบ แป๊บนึงนะ จะปิดประตูไหมอ่ะ แป๊บนึงขอไปซื้ออาวุธก่อน อาวุธ อาวุธ มันมีอาวุธอันเนี้ย เป็นดาบนะคะ หรือไม่ก็ อันนี้ใช่ไหม อืม เรารู้สึกว่าดาบอันนี้เทพ อ้าว เหมือนเสียเงินฟรีไงไม่รู้อะซื้อมา ได้ปะ โอ้ ไม่ได้ด้วย โอ้ my gosh ยังไม่ทันได้เข้าไปเลย โอ้โห ให้ <laughs> โอเค เข้ามาออกแล้วก็คือมันปิดประตูอ่ะช่างมันแล้วกันนะคะให้ทุกคนดูแว่วๆแล้วกันนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีอะไร เหมือนเขาจะใช้เงินเป็นค่าสีเทานะซะส่วนใหญ่ ส่วนสีดำหรอ สีดำมันไม่รู้แฮะว่าเอามาซื้ออะไรกันแน่ ซื้อนี้ได้ปะ เนี่ย ซื้อไม่ได้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นเหรียญสีเทาในการซื้อ ส่วนเหรียญที่มันเป็นลูกกระตาสีดำอันนี้ไม่มั่นใจนะคะ ว่าใครเอาไปทำอะไรได้ ใครรู้เนี่ยมาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับเหรียญค่าลูกกระตาสีดำใน map นี้นั่นเองนะคะ map ที่มีชื่อว่า Mountfall นั่นเอง ส่วนในวันนี้นะใครที่ชื่นชอบเกมนี้หรือว่าอยากจะเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะคะ ในวันนี้เนี่ยขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะผม